อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันจันทร์ที่สามนะครับ สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงนะครับ มัน เก้าโมงห้าสิบเจ็ดนะก็ตีเป็น สิบโมงแล้วกันครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเอากิ่งอ๋อผมเพิ่งตัดกิ่งเมื่อเช้าตัดกิ่งเมื่อเช้านี่นะ เอากิ่งมานำเสนอก็ขายสองร้อยนะชุดนี้ ก็มีแดงอุดมทรัพย์นะนี่ ดอกกำลังมาเลย ตัดเลย ยาวมาก ตัดแดงอุดมทรัพย์ อ่านี่ อ่า อ่า อะไรนะใบด่าง ใบด่างนะครับ ใบด่างหินอ่อนนะครับ ใบด่างหินอ่อนนี่ดูชัดๆนี่แดงอุดมทรัพย์ใบด่างหินอ่อน อ๋อ นี่ม่วง ม่วงจินดา ม่วงจินดานะครับนี่ม่วงจินดาคืออย่างนี้ ถ้าม่วงศักดาก็จะเป็นแบบม่วงเข้มไล่ไปม่วงอ่อน แต่ม่วงจินดาจะเป็นม่วงเข้มไล่ไปขาวอย่างนี้ครับ ม่วงจินดา อ่า อ่า อันนี้แดงชวีวัน อันนี้ครับ ต้นแม่อยู่ชัยนาทครับ แดงชวีวันนะครับ บัวชมพู ผมตัดให้เห็นเห็นติดดอกนี่ก็ตัด เพราะมันย้วยเกินทรงไม่สวยตัดเลย บัวชมพู ทรัพย์เศรษฐี ครับนี่ครับทรัพย์เศรษฐี อ่า แดงดำสามชั้น แดงดำสามชั้นนะครับ นี่ครับ ก็ใช้ได้อยู่กิ่งใหญ่กิ่งใหญ่เทียบกับนิ้วนี่ครับ แดงดำสามชั้นนะครับ อีกอันนึงอันสุดท้ายอ่าชมพูทรัพย์เจริญครับกี่กิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแปดอย่างแปดสีแปดกิ่งนะครับสองร้อยขอค่า อี เอ็ม เอส หกสิบบาทอ่ะแล้วก็มานี่ ยังอยู่นะครับอาราบิคัมตัวนี้ครับอยู่อยู่ทั้งสามชุดเลย ก็คือวิดีโอที่ผมลงในเฟซในอะไรนี่ไม่ รอบนี้เป็นไรไม่รู้ไม่ค่อยมีคนดูเลยครับ ไม่มีใคร ไม่มีใครดูอ่ะคือมีคนดูน้อยมากอ่ะสิบห้าคนเองใน YouTube แล้วก็ แล้วก็รู้รู้สึกว่าอาจจะเป็น ไม่ไม่สวยไม่น่าสนใจหรือยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ยครับอ่าอาราบิคัมตัวเนี้ยครับที่ถอนมาที่จะลงก็มีสามชุดนะครับมีสามชุดชุดที่สามนี่จะให้ไปหกต้นเพราะชุดที่สามจะเล็กเล็กกว่านะชุดที่สามจะให้เป็นหกต้นนะก็ขายชุดละเจ็ดร้อยครับส่งพัสดุให้ฟรีนะครับ อี เอ็ม เอส ขอร้อยหนึ่งนะครับก็มีทั้งสามชุดใครใครที่อยากอยากดูว่ามันอยู่มันมันเป็นยังไงมั่งก็ เอ่อไปดูในคลิปเมื่อวันอะไรวันวันศุกร์หรือวันเสาร์ตอนกลางคืนนะครับที่ลงนะก็จะมีอยู่เพิ่งถอนขึ้นมาวันนั้นก็เพิ่งถอนเพิ่งทำเรียบร้อย ก็ก็จะลงเนี่ยครับก็สวยๆชุดที่หนึ่งเอ้ยชุดที่สองนี่ก็สวยๆครับ อ่าแล้วก็มีนี่ สองสีในต้นเดียวนะครับมีไฉไลไฉไลนะครับ ไฉไลแล้วก็ขาว ครับขวดใหญ่ๆนี่ขวดทรงใหญ่ๆ เต็มกระถางแล้วครับเต็มกระถางสิบสองนิ้วแล้วครับ ก็ขายต้นละห้าร้อย อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยพัสดุก็ห้าสิบบาทครับต้นที่สองนะครับเป็น นี่โกลเด้นเยีย โกลเด้นเยียตัวนี้นะโหดอกสวยมากแล้วก็มีนี่แดงตัวนี้ อ่า อันนี้เป็น เป็นแดงสุขใจครับเป็นแดงสุขใจนะครับตัวนี้อืมนะครับดอกสวย ไม่ได้ลูกไม้ครับต้นที่สองนะครับต้นละห้าร้อย อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยพัสดุห้าสิบบาทอ่ะเอาวนดูก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะบอกยังไม่วนให้ฉันดูเลยฉันจะยังไม่รู้เนี่ยครับ กิ่งก้านตอใช้ได้ครับสวย มีสองสีในต้นเดียวนะครับสองสีในต้นอ้าวมีกิ่งของตอด้วยเป็นสามสีต้นนี้เดี๋ยวรอกิ่งของตอแทงรอดอกก็จะเป็นสามสีในต้นเดียวต้นนี้ ส่วนใหญ่ต้นที่เป็นสองสีในต้นเดียวเนี่ยพอตอนมันมีกิ่งของตอเนี่ยมันจะเป็นสามสีเพราะว่ากิ่งของตอมันจะเป็นอีกสีหนึ่งอ่ะ อ่ะอันนี้เป็นพระรถเมรีนะครับดอกยัง อ๋อเพิ่งเพิ่งจะทยอยบานเพิ่งจะเริ่มเริ่มกันครับนี่เพิ่งจะเริ่มเนี่ย นี่เป็นพระรถเมรีนะแล้วก็เป็นแดงอุดมทรัพย์ข้างนี้ครับนี่ โขดก็ใหญ่ๆนี่ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ครับก็ต้นละห้าร้อยครับ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยพัสดุห้าสิบบาทดูเวลาสิอ๋อเวลายังเหลือเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาอะไรลงเพราะเพราะโทรศัพท์เครื่องนี้มันได้เจ็ดนาทีนะเดี๋ยวแป๊บนึงไปหาอะไรมาขาย หาอะไรมานำเสนอถ้าลูกค้าอยากอีกหน่อย อันนี้ต้นแล้วกันนี่สองสีในต้นเดียวนี่ นี่เป็นดอกตัวใหม่นะดอกตัวใหม่ที่ดอกใหญ่ๆครับยังไม่บานเลยดอกที่เป็น บานตอนแรกจะเป็นชมชมพูอ่อนหรือชมพูเข้มอ่ะอ่าชมพูอ่อนครับแล้วพอตอนจะโรยก็จะเป็นชมพูหวานๆเข้มๆอ่ะครับเนี่ย อันนี้นะแล้วก็มีแดงอุดมทรัพย์ปนไปกิ่งหนึ่งเนี่ยมีแดงอุดมทรัพย์ไปกิ่งหนึ่งครับโขดก็ใช้ได้สวยๆ ครับนี่ ตัวทรงองค์เอวใช้ได้นี่เป็นดอกตัวใหม่ดอกตัวใหม่เลย ครับแล้วก็โขดใช้ได้นี่โขดก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ละแต่ว่าทั่วทรงองค์เอวมันใช้ได้แล้วก็มีแดงอุดมทรัพย์ปนไป ปนไปกิ่งหนึ่งเนี่ยเสียบเพิ่งจะได้กิ่งพุ่งๆเนี่ยครับ ครับก็ขายเท่ากันขายห้าร้อย อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยพัสดุห้าสิบบาทนะครับท่านใดสนใจอะไรก็ทักทายมาได้เลยครับชุด ห้าต้นห้าร้อยก็ยังมีนะครับในคลิปเมื่อวันวัน วันเสาร์ใช่ไหมในคลิปเมื่อวันเสาร์นะครับยังมีค่าต้นห้าร้อยวันศุกร์หรือวันเสาร์ไม่รู้ แล้วก็ในคลิปเมื่อวันเสาร์ลงไปดูได้เลยครับมีห้าต้นห้าร้อยแล้วมีต้นละสี่ร้อยก็ยังมีนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ